รหัสผ่านที่เรากำลังใช้อยู่ ติดอันดับรหัสผ่านยอดแย่หรือเปล่า ต้องดู สวัสดีค่ะ เอิญปานระพีกับ IT24 ชั่วโมง เทคโนโลยีใกล้ตัวเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกวันนี้ปัญหาที่เกิดจากการโดนแฮ็กรหัสผ่าน เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน เสียเงินเสียเวลาหรือไม่ก็เสียชื่อเสียงค่ะ และเพื่อป้องกันไม่ให้เราต้องตกเป็นเหยื่อโดนแฮ็กรหัสผ่าน วันนี้เอิญมีรหัสผ่านยอดแย่ของปี 2018 มาบอกกัน ถ้าใครใช้รหัสเหล่านี้อยู่รีบเปลี่ยนด่วน SplashData ขาประจำทุกปีที่จะมีผลสำรวจรหัสผ่านยอดแย่แห่งปีมานำเสนอตลอดค่ะ ผลสำรวจของปี 2018 ก็พบว่า 2 รหัสผ่านยอดแย่ที่ครองอันดับ 1 อันดับ 2 คู่กันเหมือนเดิม นานเป็นปีที่ 5 ติดต่อกันแล้วนั่นก็คือรหัส 123456 ที่เป็นอันดับ 1 ค่ะ และอันดับที่ 2 ตรงตัวไม่ต้องเดากับรหัสที่ชื่อว่า password ค่ะ รหัสผ่าน 123456 เป็นรหัสผ่านยอดแย่อันดับ 1 สังเกตดีๆ เป็นตัวเลขเรียงกันนะคะ แต่เรื่องราวของตัวเลขเรียงกันยังไม่จบเพียงแค่นี้ เพราะอันดับที่ 3 รหัสยอดแย่ก็ยังเป็นตัวเลขเรียงกันอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเอง ส่วนอันดับที่ 4 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันดับที่ 5 ยืนเด่นอยู่ที่ตำแหน่งเดิมไม่ย้ายอันดับกับรหัส 1 2 3 4 5 ค่ะ ส่วนอันดับที่ 6 เป็นรหัสน้องใหม่ที่เพิ่งติดอันดับกับรหัสง่ายๆ 111111 เลข 16 ตัวนั่นเอง และอันดับที่ 7 ก็คือรหัสเลข 7 ตัวกับ 1 2 3 4 5 6 7 ที่ขยับขึ้นมาจากอันดับที่ 8 ในปีที่แล้วค่ะ
Oh my god.
เห็นไหมคะ บรรดารหัสผ่านที่เป็นตัวเลขเรียงกันทั้งหลาย ติดอันดับต้นๆของรหัสผ่านยอดแย่ทั้งนั้นเลยค่ะ บางคนก็เลยบอกว่างั้นไม่ใช้ตัวเลขก็ได้ หันมาใช้ตัวอักษรดีกว่า แต่ถ้าเป็นตัวอักษรแล้วออกมาเป็นคำที่ใครๆก็รู้จัก งานนี้ก็เสร็จแฮกเกอร์แน่ๆ อย่างคำว่า sunshine ก็เป็นรหัสผ่านยอดแย่อันดับที่ 8 นะคะ ส่วนอันดับที่ 9 QWERTY ค่ะ ดูเหมือนจะไม่มีความหมายแต่ดูดีๆ นี่คืออักษรที่เรียงกันบนคีย์บอร์ดบนคอมพิวเตอร์รวมไปถึงคีย์บอร์ดทัชสกรีนบนสมาร์ทโฟนด้วย หรือแม้แต่นี่ค่ะสัญลักษณ์หน้าตาแปลกๆแบบนี้ แต่ดูดีนะคะ นี่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่เรียงตัวกันยาวๆอยู่บนคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเอง ซึ่งรหัสนี้เป็นรหัสยอดแย่อันดับที่ 20 รหัสน้องใหม่ แต่เราไม่ขอแนะนำให้ใช้ค่ะ และอันดับที่ 10 กับรหัสบอกรักแบบภาษาสากล อย่างรหัส I love you สะกดว่า I love you เป๊ะๆค่ะ และยังมีรหัสผ่านยอดแย่อีกมากมาย เมื่อรู้ตัวว่าใช้รหัสผ่านยอดแย่เหล่านี้อยู่รีบเปลี่ยนด่วน โดยวิธีตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัยแน่ๆเลยก็คือต้องให้เดาได้ยากและไม่ควรอยู่ใน list ของรหัสผ่านยอดแย่ที่ว่าไปด้วยนี้นะคะและก็อย่าใช้คำทั่วๆไปที่ใครๆก็ใช้กันไม่ใช้คำที่มีใน Dictionary เพราะคำเหล่านี้จะถูกบรรจุอยู่ในฐานข้อมูลของโปรแกรม Hack Password โดยเฉพาะเพียงไม่กี่วินาทีก็เดาได้ทันทีค่ะยิ่งถ้าตั้งเป็นรหัสเลขเรียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อะไรแบบนี้ก็ยิ่งเดาง่ายแฟนเดาได้แฮกสบายแน่นอนและก็ควรจะผสมกันทั้งตัวอักษรปนกันพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่และก็มีตัวเลขด้วยนะคะและอีกวิธีแถมท้ายค่ะอาจจะใช้วิธีพิมพ์รหัสผ่านเป็นคำภาษาไทยแต่ให้คีย์บอร์ดของเราตั้งอยู่ในโหมดภาษาอังกฤษเวลาเราจำเราก็จำเป็นภาษาไทยพอพิมพ์แล้วก็จะได้รหัสผ่านออกมาเป็นภาษาอังกฤษและสัญลักษณ์หรือว่าตัวเลขผสมกันได้แบบแปลกๆซับซ้อนสุดๆค่ะ และเมื่อเปลี่ยนรหัสผ่านให้เดาได้ยากแล้วก็อย่าลืมจำให้ได้ด้วยนะคะไม่งั้นแล้วก็งานเข้าแน่นอนค่ะ และเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็ยังมีให้อ่านและแชร์กันต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงทาง it24hrs.com นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ